ตาดา
ตาดา
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้รายการ Little T อ่าก็คือวันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับเป๊ปซี่มิตรชวนกิน
สวัสดีจ้า ลิตเติ้ลที
จะบอกว่าวันนี้น่าจะครบเครื่องครบองค์ประชุมเพราะว่าด้วยความที่พ็อกซุง
ค่ะ อืม เออ
PROXIE ก็คือเขามาแบบจัดหนักจัดเต็ม
อ่า
บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเจมีไนน์โฟร์ทได้อยู่กับ PROXIE เมื่อไหร่เนี่ย
อืม
อืมมันฟินอะมันแบบเปรี้ยวเหรอ <laughs> หรือว่ามันอะไร
เขินอองลี
ใช่ไหมล่ะ เอาจริงๆ ทุกวันเนี้ย ฉันโดนตก
อืมโดนใครตก
โดนพี่กันตก
อ๋อ
เขาดูเป็นคนดี คนดีแบบ
ได้ดูอันพี่เขาอันนั้นปะเปิดกล่องสุ่มอ่ะ
เออ ได้ดู คือวุ่นวายเหมือนตายวันแรกสุดๆ คือแบบเลิศมากๆอะไม่รอช้าเดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนเนี่ยไปดูกันดีกว่าว่ามิตรชวนกินวันนี้จะพาทุกคนเนี่ยไปกินอะไรนะจ๊ะ อ่ะไปดูกันเลยทุกคน
อันนั้นเป็นซาชิมิ
มีสามพยางค์ เฮ้ย ใช่เลย
นี่วันนี้โฟร์หล่อจัง
คิดว่าใช่
ใช่ เมื่อกี้จะพูดอยู่ว่าโฟร์ทหรอ
ภูมิ
เอ้ยคิมน่ารัก
อองลี PROXIE ครับ
ลูกตัวเอง
ดูจากตาเลยมองกระจกทุกวัน เนื้อเนื้อนี่เนื้อเนื้อตัวนี้ ทำไมล่ะครับทำไมล่ะครับ มันนิ่มนิ่มนิ่ม
ยังไงนะวิกเตอร์
ไอ้
น่ารักโอ้โห
เป๊ปซี่มิตรชวนกิน Guide with เจมีไนน์โฟร์ท
เห็นไหมล่ะหล่อเลิศ
ผมจองร้านนี้ไว้แล้วนะครับ ผมก็จองร้านนี้ไว้แล้วเหมือนกัน นี่อ่ะ อ้าวแล้วใครจองก่อน ผมเนี่ยจองก่อน ไม่แต่ก่อนสั่งตั้งแต่จองตั้งแต่วันไหน ไม่จริงคุณอย่ามาหือลือกับผม
อืม
น้องต่อไปใหญ่
อุ้ยอองลีน่ารัก
เฮ้ย
เลิศ
ได้กินทุกคนแน่นอนเออ
อืม
แต่ว่าการจะเข้าร้านนี้ได้เนี่ย มันต้องมีรหัสผ่าน ถ้าคุณทำตามฉันได้ถึงจะเข้าร้านนี้ได้
โอเค
ไหน
อืม
รหัสผ่านมีอยู่ว่า
ว่า
ยาวเหมือนกันนะ
อะ
ไม่ได้
เอา
เอา
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันอย่างนี้
ยังไง
แสดงว่าโฟร์ทไปออกอีเวนต์มาแล้วนี่
ไม่หรอกเขาก็แต่งมานี่แหละ
อ๋อ
อืม
เอาไม่ปกติไม่ใหญ่หรอไม่หล่ออะหึ
ไม่รู้อะ
โอ้โหเธอกระโดดขึ้นข้างหลังไปกับฉันจะไปความฝัน
ไอ้ยังไงหนูลงไป
เฮ้ย
นี่ผ่าน อะงั้นผมขอลองได้ไหม
อ้าว
อ้าว
โอ้โหผมไม่กินก็ได้
เงินเงินโดนเส้น
สุดท้ายแล้วเกมเหลือคนสุดท้ายหนึ่งสองสามให้ผ่านไหมคะเพื่อน
ผ่านค่ะ
ถ้าอย่างก็ไปอีทเลยค่ะ
โอ้ยมีนางหนังไม่มีเอาอี
อืมหิวอยากกิน
<laughs>
และนี่คือเป๊ปซี่มิตรชวนกิน Guide with เจมีไนน์โฟร์ท
มากับวง PROXIE
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็คือเราเคยเคยถ่ายด้วยกันครั้งที่แล้ว
ไปเจอกันแล้ว
โอ้โห รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยหล่อขึ้น
เออ
มากเลย
กลับมาย้ำความเป็นมิตรชวนกินไกด์นะครับที่แนะนำร้านอาหารอร่อยชัวร์อย่างแน่นอนผมเป๊ปซี่คัดสรรแต่ร้านอร่อย
วิกเตอร์เลิศขึ้นมาก
confirm ครับ มาเรามาเติมความสดชื่นให้แขกกันดีกว่าไหมโฟร์ท
อ่างั้นต้องนี่เลยเป๊ปซี่
อืม
ถ้าพร้อมแล้วโชว์
มองไปทางไหนวะเนี่ย
ดูจากร้านแล้ววันนี้เนี่ย โอ้โห มีแต่เมนูอร่อยอร่อยอย่างแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะ Meals Better with Pepsi นะครับ มื้อไหนก็อร่อยถ้ามี Pepsi
โอ้
ร้านนี้เนี่ยเขาอยู่ในแคมเปญเป๊ปซี่มิตรชวนกินด้วยนะจ๊ะ
หล่ออะ
เป็นแคมเปญที่เป๊ปซี่มิตรชวนกินเนี่ยชวนสหายสายกินทั่วทั้งวงการนะครับ มาแนะนำร้านอาหารอร่อยประจำของแต่ละคนนะครับ อร่อยชัวร์ confirm
เสื้อโชกุนน่ารักนะ
น่ารักอยู่
แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาแบบใหม่แบบสับหิวกันหรือยังหิว
ครับ
แต่ผมจะไม่ให้ทุกคนกิน
ทำไม
เพราะว่าเราเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยเล่นเกมก่อน ถ้าสมมติใครชนะเนี่ยจะได้เลือกของดีของพรีเมียม
อืม
ในฐานะเนี่ยที่พี่ๆเป็นนักร้องเนี่ยวันนี้ผมเลยมีเกมเกี่ยวกับศิลปิน T-Pop มาให้เล่นกัน
อ่า
นั่นก็คือเกม
ในแววตาทั้งคู่ไม่รับรู้อะไร
อ
อืมื
ม
กติกานะครับคือให้แข่งกันทายแววตาของศิลปิน T-Pop ปริศนาใครตอบถูกก็จะได้กินเมนูพรีเมียมไปเลย
อื
นี่ไง
ม
หนึ่งรอบนะครับ แบ่งเป็น 2 ทีมนะครับ ทีมละ 4 คนเท่านั้นนะครับ ไปฉุบกันก่อนไหมไปฉุบ
อ่าผมชนะผมได้เลือกก่อนใช่ไหมคุณคิดว่าคุณมีอะไรดีครับวิกเตอร์
คุณเลือกก่อนคุณเลือกก่อน ผมอะความไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ให้แบบทีม
เอ้ย อ๋อใช้สมองมากกว่า
อ๋อช่วยเป็นทีมรับฟัง
อ่าเป็นพูด ช่วยเสิร์ฟ งั้นผมเลือกคุณ งั้นผมเลือกคุณ
พวกคุณมีอะไรขายผมไหมผมผมอยากรู้แล้วว่าผมต้องเลือกใครดีอ่ะ
อีกแล้วน่ารักอ่ะ
ถ้าเกมนี้เกี่ยวกับศิลปิน T-Pop คือคุณค่อนข้างชำนาญ
อ่าส่วนผมไม่รู้ขายแล้วกันขายแหวนแล้วกันนะ
เออ
ผมเลือกพี่กันครับ
อ่าไหนๆคนนั่งใกล้ๆกันแล้ว เดี๋ยวเลือกอองลีดีกว่า
เอา เดี๋ยวผมเลือกเอ่อพี่กรณ์เองครับหมอกรณ์
อ่าโอเคโอเคอ่ะเอาไว้ยังไงในฐานะที่โชกุนแบบว่ารู้จักคนเยอะใช่ไหมเออเดี๋ยวผมชนะไปไงเดี๋ยวผมเลือกพี่กิมเดี๋ยวผมเลือกพี่กิม
เอ็นดู
และคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ ก็คือโชกุนอ๋อโชกุนนะโอเคโอเค
โอ้ย
ไปเล่นเก่งก็
โอ้ย
เซ็ตหมูพรีเมียม ที่ประกอบไปด้วยหมูคุโรบุตะสไลด์คุโรบุตะทงโทโระและสเต็กหมูคุโรบุตะ คุโรบุตะนั้นมีเส้นใยกล้ามเนื้อที่ละเอียดกว่าหมูทั่วไป ด้วยสายพันธุ์ วิธีการเลี้ยง และอาหารที่แตกต่าง จนเป็นที่มาของรสสัมผัสที่นุ่มฉ่ำรวมไปถึงมีรสชาติและกลิ่นหอมเฉพาะตัวอีกด้วย
ไม่รู้
เจมีไนน์คุณจะส่งใครมา
ผมส่งพี่กันเลยครับ
เออ
พี่กันสายหมู
ครับพี่กันเหรอ พี่คิมครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันดีกว่า อ่าทุกคนเอามือจับหูไว้นะ ถ้าถ้าบอกว่ารู้คำตอบแล้วยกมือให้เร็วที่สุด
ยกมือเลยครับ พุ่ง
อาย
อาย
อาไอโฟยิครับ
นั่นแหละ
ตาที่มีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดวงตามีความใสปิ๊ง
นี่
ไม่ที่จริงอ่ะที่คิมก็รู้เหมือนกันใช่ไหม
คือพี่รู้พี่รู้แต่พี่รู้ว่าพี่การชอบกินหมู
อ่า
ต้องต้องจะจะจะยกแล้วแต่แรกดึงกลับนิดนึง
อืม อืม
แล้วอ่อนอ่อนอ่อนให้ก่อนให้ก่อนน้องอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าเป็นอาไอหรือเปล่า
พี่การดีกว่า ตอบนั้นก็คือ
อ่า
วันทูที่สวยสดงดงามผมได้แล้วพี่ชาย
น่ารัก
เฮ้ย
ใจเย็นพี่ตอนไม่เปิดเลย
อะไร
เฮ้ย เป็นไดไอซ์ทอด
อุ้ย
เฮ้ยไอ้บ้า
กุ้งล็อบสเตอร์ ตัวโตกล้ามใหญ่ และเนื้อนุ่มสู้ลิ้นสุดๆ มาพร้อมหอยเชลล์ฮอกไกโด
อุ้ยทำไม
หรือโฮตาเตะหนึ่งในอาหารทะเลยอด
แกไม่กินของสดไว้เหรอ
กินได้หมดตอนเนี้ย
ฮิตตลอดกาลของชาวญี่ปุ่น
หิว
สดสะอาด สีขาวนวลรสสัมผัสหวาน มีกลิ่นอายของทะเลธรรมชาติและเนื้อสัมผัสนุ่มกระจายไปทั่วปาก
ใช่สิแกชอบ ชอบกินตับสด
โอเค คุณจะเลือกใครมาเป็น
พูดดี
คู่ประลอง
โอ้ยสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเดี๋ยวผมไปเองเลย
และถ้าคุณไปเองเนี่ย ก็จะไปเองเหมือนกัน
ๆเออ
เฮ้ยรูปน่ารักมากปักจู
ไปอะไรอะ นี่ไง
มา
นี่ไง ไอไอไออ๋อโปโปอะโปอะโปโปองไดส์อะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
เฮ้ยใช่เหรอ
ไอซ์พาริส
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
T-Pop เหรอ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ใครวะสิงโตนำโชคสิงโตนำโชค
T-Pop T-Pop ดัง
เอ่อทิกเกอร์ครับ
เออทิกเกอร์
อ๋อ นี่ไงเสือนี่ไง
เออเว้ย
อ้าว แล้วบทไปใหญ่ด้วยนะ
ต่อไปเพิ่มเติมค่ะ เพลงฮิตของเขามีสามพยางค์เพลงเขาเป็นชื่อเพลงภาษาอังกฤษ
เฮ้ย ใช่เลย คนที่พูดคิดว่าใช่นะภูมิวิริศครับ
อะไรนะคะ
ภูมิวิริศ
ไปนอน ไปนอน
ดังมากเจมีไนน์โฟร์ทเคยร้องเพลงเขาเป็นเพลงที่พวกคุณไม่ได้ร้องกันสองคนด้วย เอา
อ๋อ เจ้าขุน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าขุน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่
เออทำไทย
อ้าวเหรอไม่เห็นเลย
จริงไม่เหมือนจริง
โคตรยากเลยอะ
อุ๊ยยากมากอันนี้ยากมาก
ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจ
โอ้โหมาแล้วเมนูต่อไปเมนูต่อไป ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
เครื่องติดละ
ยุเกะเนื้อมัตสึสกะวากิวที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสามเนื้อวัวคุณภาพสูงของญี่ปุ่น ได้ชื่อว่าเป็น King of Beef
อยาก กินเนื้อเป็นอะ
และต้องมาจากวัวเพศเมียที่บริสุทธิ์สีดำสนิทเติบโตในบรรยากาศที่เงียบสงบ ที่สำคัญต้องให้
ตายวันพระปะเนี่ย
อย่างน้อยสัปดาห์ละ
เขาเลี้ยงมาดี
คุณสองคน
เขานวดให้วัวด้วย
ก็เนื้อเดี๋ยวจัดการให้นี่
ก่อน
ผมส่งไปเหลือเหลือจางกับ
เดี๋ยวจานวิกองลีผมจานวิกเมื่อกี้แต่องลีเนี่ยน่าจะแบบว่าต่อสู้กับหมอกรได้อ่าส่งองลีไปองลีเจอก่อน
ยกไว้ก่อนยกไว้ก่อนนะใครอะ
องลี PROXIE ครับใช่จริงเหรอ
ตอนเดบิวต์แรก
ตอนแรกคิดว่าผู้หญิงเพราะว่าแบบ
เฮ้ยนี่มันเป็นแบบตอนที่ทำผมเนี่ย
ออก
ไอ้เอ้ยไม่ใช่
T-Pop
ฝรั่งเศสไม่
ไม่
ตอนแรกนึกว่าเออเป็นผู้หญิงเพราะว่ามีผม
เออมีผมแบบป spoil มา อันนี้จบเร็วเลย
เอาแล้ว
ไม่เป็นไร เพราะผมว่าข้อสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นแจ็คพอตเหมือนกัน
อืม
จานริกสู้สู้
โอ้โหโอ้โห
เนื้อชาโตบริยองหนึ่งในสเต็กที่นุ่มที่สุด มีความนุ่มอร่อยจาก marble
มึงอยากกินไปหมดเลยเหรอ
ไขมันสีขาวที่แทรกอยู่ในเนื้อ ในวัวหนึ่งตัวจะมีเนื้อส่วนนี้เพียงไม่กี่กรัม
คือทุกคนจะบอกว่า ตอนนี้ตีสี่
อยากกิน
เท่านั้น
เฮ้ยวิกเตอร์เฮ้ยกูอย่ายกนะ
เก็บสมบัติ
แล้วใส่กล่องเวอร์มาก
ฟูกะลอน
เอิร์กชาลิสา
ฟูกะลอนเอาเขาบอกให้กูไปนอนแล้ว
ใช่ เอิร์กชาลิสา
ใช่
แต่งตาคาร์ดิบีขนาดเอยแต่งตาไคลี่เจนเนอร์ขนาดเนี้ยโอ้โห
แต่งรูปขนาดนี้
เออแต่คล้ายๆนะมีความคล้ายพี่ฟุกกะรอนนะ
เออเขาแต่งตาคนเดียวกัน
ถือว่า ผมชนะไปสามหนึ่ง
แต่ว่ามีโบนัสแถมให้
เสียงพี่นนท์ปะ
ผมส่งอองลีครับ
โอ้เดี๋ยวผมไปเองผมไปเอง
เฮ้ย มาและเมนูสุดท้ายของเราคืออะไรมันลุ้นกันดีกว่า
โอ้โห เสิร์ฟเวอร์มาก
ชุดรวมเนื้อมัตสึสกะวากิว ที่มาในกล่องสมบัติสุดพรีเมียมมีไขมันแทรกกระจายตัวในชิ้นเนื้อเป็นลวดลายขาหินอ่อนที่สวยงาม
อืม สรุปนะ ก็ให้กินรวมกันอยู่ดี
ใช่อืม
สัมผัสชุ่มฉ่ำเสมือนละลายในปาก
เล่นเกมเป็นกิมมิค
ข้อสุดท้ายต้องยากแล้วนะ
หน้าใครตอนเด็กๆแน่นอน
ยากอีกแล้วเหรอทำไทยยากไม่พออีกเหรอพร้อมครับพร้อม
โฟร์โมดโมโฟ
โฟ ผมทองมีอยู่คนเดียว
โฟอีฟ
อุ้ยเดี๋ยวฮาน่าโฟ
โจลินโฟอีฟครับ
โฟเข้าไปทุกคนได้ฟังนี่เลย
โฟสกุตลา
ไม่ได้ครับเฮ้ยได้เหรอบอกได้ได้ได้อ๋อไม่จำจำชื่อไม่ได้อะ
พี่ตุ้งติ้งพี่ตุ้งติ้งพี่ตุ้งติ้งเจ๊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 
เกลียดพี่ตุ้งติ้ง
พี่โฟพี่โฟพี่โฟ
โปไหน
โฟมด
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
ได้กินเยอะแล้วเว้ย
เฮ้ยกินเนื้อแล้วเว้ย
โปโปอีครับ
เก่งมาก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 
น่ารัก
และผลสรุปนะครับอ่าทีมผมนะครับได้กินแค่อ่าครับผมแล้วก็ทีมเจมีไนน์ก็หนึ่ง
สองสามสี่
สาม ครับผมครับผมโอ้ยเดี๋ยวเรากินกันดีกว่า
โอ้ยมอง
พี่คิมครับเอาผมได้ยิน คิมเนี่ยชอบกินเหมือนพระ
เออ
คือยังไง
เหมือนพระ
ฉันรวม
หมายถึงชอบเอามารวมๆกันเหรอพี่หรือว่าไง
ใช่ใช่หมายถึงว่าพี่เป็นคนกินรวมๆได้หลายๆอย่างข้าวกับหวาน
นี่แกรู้ได้ไงแกเคยเป็นพระเหรอ
เออ
อ่าแต่แบบว่าพี่ชอบกินครับเคยเป็นไหม
ๆไม่ คือกลัวกินแบบนั้นไม่ได้
อ่าไม่ไม่
ไม่หรอไม่เคยเป็นหรอแบบว่าอะสมมติเรากินเนื้ออย่างเงี้ยแล้วแบบเรามีแบบอะไรหวานๆไอติม
ไม่เป็น
ไม่น่านะ
ยูสุอะไรเงี้ยมันจะแบบกลมกล่อม
ที่กินเนื้อกับไอติม
หืม
มันกลมกล่อมแต่ว่าเนื้อมันเค็มใช่ไหมไอติมมันหวานอะมันจะเป็นแบบ balance ที่ดี
อ๋ออาจจะกินรวมๆเกิน
อ่า
มากๆเอ
อืม
อ ไปลองดูอาจจะติดใจ
อ่า ถามพี่อองลีดีกว่า เขาบอกว่าพี่อองลีเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าตัว test อาหารของเพื่อนๆเสมอ
ไม่ใช่ครับพี่โค้ด
ไม่เรื่องมันมีอย่างนี้คือ test อาหารน่ะหมายถึงว่า
ด้วย
ใช่อะไรอ่ะ
ปกติอะเป็นคนไม่กินเผ็ดพอพี่ไม่กินเผ็ดอะพี่ต้องมีคนนึงที่แบบเป็นหน่วยหน่วยกล้าตายว่าจะถามตลอดว่าเผ็ดไหมพี่จะถามอองลีเพราะอองลีอะจะเป็น
อ่า อ๋อเหรอ
ใช่อองลีเป็นคนที่กินเผ็ดแบบว่าค่อนข้างแบบเก่งกินเผ็ดเผ็ดเก่ง
อ๋อไม่ได้กินเผ็ดเหรอเพิ่งรู้ เออแต่ดูแบบว่าขัดกับลุคนะหน้าตาดูแบบว่าน่าจะกินอะไรแบบน่ารักน่ารัก
หืม
หวานๆอะไรเงี้ย
อ๋ออองลีใช่ไหม
แต่ว่าเป็นคนเผ็ด
เอ็ด
เป็นคนแซ่บ
โชกุนจ๋า
จ้า
ฉันรู้มานะว่าเธอเนี่ยชอบพกขนมแอบเก็บไว้แล้วก็มากินตอนแบบคนอื่นไม่เห็น
ไม่แค่ชอบเอาขนมไปซ่อนไว้ใต้หมอนแล้วไปกิน
เออซ่อนไว้ใต้หมอนใช่ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะเอ่อตอนกลางคืนชอบหิวครับ
เออ
เราเคยมีแบบว่าโพสต์ขึ้นหัวเตียงอะไรเงี้ย
นะจริงเหรอเนี่ย
เออเรื่องจริงชอบกินช็อกโกแลตเยลลี่อะไรเงี้ยครับแบบว่าซ่อนไว้ใต้หมอนเพราะว่าเราเป็นคนนอนดึกนอนดึกๆดูซีรีส์ไปนอนมาแล้วก็แบบ
อ่า อืม
มันจะหิวไงกินตลอด
แต่จริงๆเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องซุกขนมไว้เลยนะ เพราะว่ากับแก้มเนี่ยที่ดีเนี่ยมีเป๊ปซี่ครับ
อืม แน่นอน
อ่ะโช
ลูกค้าหลักตายไอ้
วิกเตอร์ชอบเมนูไหนลูก
ชอบอันที่กินดิบได้ครับมันเป็นประสบการณ์ใหม่ครับ
ยุเกะยุเกะยุเกะ
และถ้าเกิดโฟร์ทเป็นหนึ่งเมนูในในที่จะเป็นเมนูอะไร
เนื้อเนื้อนี่เนื้อเนื้อตัวนี้
ทำไมล่ะครับทำไมล่ะครับ
อ่า เพราะมันนิ่ม นิ่ม นิ่ม ไม่ไม่นี่นี่คุณทำอย่างนี้
ไม่แบบมันแบบดูน่ารักดูแบบดู
ใช่ใช่ใช่
นุ่มนิ่ม
นิ่มๆแบบว่า
แล้วถ้าแบบได้แบบ
ถ้าเป็นแฟนกับโฟนน่าจะแบบเป็นคนละมุน
เออ
วิกเตอร์ได้ยินว่าคุณเนี่ยเป็นคนพิธีรีตองไม่เหมือนพี่คิมใช่ไหมพี่คิมเขาจะกินแบบว่า พี่คิมเขาจะกินแบบผสมได้ คุณเนี่ยต้องกินของคาวก่อน แล้วค่อยกินของหวานเท่านั้น
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
อืม
อ๋อผมกินของหวานก่อนครับ
เอากินของหวานก่อนเหรอ
ตอนกินของหวานอยากกินของคาวหลังครับคือมันมีรอบหนึ่งที่แบบผมกินของคาวก่อนแล้วกินของหวาน
เออ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ต้องกินของคาว
อ๋อ เพราะว่ามันอยากจะกินอีกรอบหนึ่ง
จบหวานปุ๊บไม่อยากกินข้าวพี่เข้าใจดีพี่เอามากินรวมกันเลย
เออ เออมันแบบ เอออ๋อ
อืม
อ่าแล้วเรามีการแบบขั้นตอนการกินเป็นไงบ้าง
อยาก อ่าผมจะเอาเอานี่ ผมจะทำเป็นเครื่องบินก่อน
อะไรนะ
แล้วเครื่องบินก่อน
อืม
ใช่ไม่งั้นมันมันกินไม่อร่อย
เอ้ย
อ่ะแล้วแล้วไปไงต่อ
อ่ะอ่ะอ่ะบริอาจจะอาจจะรู้ว่าเผ็ด
อืม
แต่ว่าถ้าทำเป็นเครื่องบินแล้วปุ๊บอร่อยเลย
สดชื่น
ทำไมอ่ะ
สบายสบายนี่
ไม่รู้สึกเลย
น่ารัก
พี่กันครับ
ครับผม
ผมได้ยินมาว่าฉายาพี่คืออิกุระบอย
คือต้องบอกว่าในอาหารญี่ปุ่นนะครับผมชอบไข่ปลาแซลมอนสุดเลย ผมเคยมีทริปหนึ่งเคยไปกับเพื่อนแบบแก๊งแบบมัธยมด้วยกันเราไปกัน 10 วัน ผมกินไข่แซลมอนไปแล้ว 8 วัน 3 มื้อครับทุกวันผมกินไข่แซลมอนหมดเลย
จริงเหรอหมอครับ
ครับ
ปกติชอบกินอะไรเหรอครับ เอาจริงกินได้ทุกอย่าง กินทุกอย่างที่มันแบบ ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ
หืม
ของทอดของทอดกินมากแบบหมูกรอบหมูกรอบปีกไก่ทอดอย่างนี้กิน กินหมดเลยครับ นี่แหละ my friend
My friend ทุกคนเลย
โฟร์ทครับ
ช่วงตีท้ายครัว
ฮะ
เรามาจะเจาะลึกฝึกลึกเบื้องหลังของวง PROXIE ในตำนานกันดีกว่านะครับอ่าผมเนี่ยก็จะชวนพี่กันกับอ่าอองลีเนี่ยไปตีเทนนิสด้วยกัน เออแล้วเราไปเล่นกันหรือยังนะ เล่นแล้ว เล่นแล้วใช่ไหมเราเล่นกันมาแล้วรอบนึง
เจอเข้าไปด้วยรอบนั้นอะ
ซึ่งตอนนั้นแบบเป็นการนัดที่แบบฉุกละหุกนิดนึง ใช่ใช่ใช่
เรารู้ว่าพี่กันเล่นเทนนิสแต่เราไม่เคยไปเล่นกับพี่กันอยากรู้ว่ากับเจมส์กับโฟร์ทนี่พี่กันโหดปะ
โฟร์น่ารักมาก สอง
โหดมาก
แล้ว basic แน่นแล้ว
อยากให้ทุกคนสังเกตแขนของพี่กัน
อืม
ไหนพี่ลองเก่งเก่งนิดนึง
อืม
เหมือนกันเลย
ไม่แต่ต้องบอกว่าวันนั้นเล่นคือโฟร์ทมี basic ดีนะครับขนาดคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อน ไม่ได้เลยแล้วผมเก่งพี่ ไม่สนุกสนุกก็เจมีไนน์ก็ขนาดเขาบอกว่าผมไม่ตีมานานแล้วนะพี่แต่ทรงเขาดีมากเขาเล่นกับผม warm แป๊บเดียวเขาแบบเขาเสิร์ฟโหดอยู่นะ
เลย
แรงเลยอะ
แต่ผมเนี่ยได้ยินแบบว่าสองคนในวงเนี้ยเป็นสายเปย์
จริงเหรอ
น่าโชกุน
กับกับโชกุนเนี่ย
ไม่เชื่อจริงเหรอ
จริงเขาเป็นสายเปย์
เป็นยังไงมาไงอะสิ
คือผมเคยมีรอบนึงผมซื้อ ID เกม
ไออ๋อ
ซื้อ ID เกม
อ๋อหมายถึงเปย์แต่เปย์กับเกม
แล้วตอนนั้นน่ะรู้สึกว่า skin อะมันต้องมี
อื
ก็เลยไปซื้อแบบเจ็ดพันกว่าบาท
ม
ซื้อมาเจ็ดพันได้เล่นแค่เจ็ดเดือนครับ
อืม
เพราะว่า
เพราะเขาโกงเพราะเขาโกง
เพราะว่าคือโดนแฮ็กกับ
ใครโกงลี่
อืมนิสัยไม่ดีเนาะลูกเนาะ
จริงเหมือนเช่าเดือนละพันครับ
อ๋อมันไม่เช่าเหรอไม่
มันไม่ให้เช่า
ไม่ที่จริงแล้วคือเขาขายถาวรแต่ว่าเอาเอาลีใช้ได้แค่เจ็ดเดือนเขาก็เลยคิดว่าเอาลีเลยปลอบใจตัวเองว่าถือว่าเช่าแล้วกัน
คือซื้อเปลี่ยน อ๋อ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เล่นเกมในมือถืออีกเลย
โอ้
อืมเอ็นดู
เฮ้ย
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ไม่ถึงล้านครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าเวลาคุณเล่นเกมอะไรใช่ไหมคุณจะต้องแบบ skin มันต้องมีปีกมันต้องพร้อม
เออเห็น
อ่าเออฉันเคย
เรา
เออ
ได้ยินอยู่
คือถ้าเราเข้าเกมปุ๊บแล้วแบบตัวเราเป็นเป็นชุด basic รู้สึกแบบว่ามันดูไม่โหดอะอะไรเงี้ยมันมีเกมเกมหนึ่งครับก็คุณแบบว่ารู้สึกว่าเสื้อผ้ามันสวยมากแต่ว่ามันแพงมาก แต่ว่าคือจู่ๆมันก็เปิดแค่มันเปิดขายเสื้อผ้านี้แค่สามวัน คือการันตีเลยอะประมาณหมื่นห้าการันตี
คุณเติมเกมหมื่นห้าเลยเหรออ๋อแต่ว่าเขาไม่อยากได้แค่ชุดเดียว
จริงจังปะเนี่ยคุณก็ได้มาแล้วตัวหนึ่ง
เออ
ยังไม่พอใจคือ ปกติคือถ้าดวงดีจริงๆอ่ะอาจจะแบบพันสองพันอาจจะได้แล้ว แต่ว่าการันตีคือหมื่นห้าแน่นอนได้แน่
เราไม่พึ่งดวงเลย
เราไม่รอดวงแล้วใส่หมดอะใส่หมดอะ
เลิศ
แล้วสรุปหมดไปกี่เท่าไหร่ รวม
ถึงแสนไหมถึงแสนไม่ถึงก็ขึ้นอยู่ก็ขึ้นอยู่
อืม
ไม่คือต้องต้องเล่าแบบว่าตอนเด็กเป็นคนที่แบบ เราไม่ได้มีเงินของตัวเองอะต้องขอเงินแม่เราไม่ได้มีรายได้เหมือนตอนนี้
คราวนี้เราหา
เราซ่องมาเลย
แต่มันไม่ไม่ไม่ได้หนักบ่ากว่าแรงหรอก
ก็หนักอยู่
จนหลังๆจะมีคนเล่นแบบ เยอะพี่พี่กัน
พี่กัน
อ้าวพี่ใหญ่ติดเกมเหรอพี่ใหญ่
ช่วงนี้ผมเล่นกับคิมมาเล่น MOBA MOBA เกม MOBA
ไม่แต่พี่การเป็นคนจับโทรศัพท์เล่นเกมแปลกมากนะปกติเขาจับอันนี้ใช่ไหมครับจับอย่างนี้แล้วใช้นิ้วโป้งกดพี่การเขาจะจับแล้วใช้นิ้วชี้กด
จริงเหรอ
คือปกติคนเขาจะเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้
สุดยอด
เล่นอย่างนี้
เฮ้ย
นี่ผมได้ยินมาว่าแบบโฟร์ทกับพี่คิมเนี่ยไปดูบิ๊กเม n เทนด้วยกัน
อ่า
ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
อ่ะคือเราไปดูไปดูหน้าเวทีเลย
ใช่ดูทีแมนดาวว่าพี่
ใช่ใช่หลายวงเลยหลายวงเลย
อยู่ดีๆไปเจอไปเจอก็เดินเดินแบบว่า
คือคือจำได้ว่าของเรามาเป็นแก๊งเลยแต่พี่มาเมื่อกี้
ใช่พี่เขายืนอยู่คนเดียวเลยเขาก็ยืนอยู่หล่อๆอยู่อะขาวๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ครับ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 
เออเออเออจอยกันจอยว่าจอยว่า
สเกลหา
เฮ้ยใจไม่เกี่ยวมากเลยมันเราขาวขาวไม่ได้ขาวขาวดีกว่า
ขาวขาวขาว
ขาวแล้ว
พี่กรณ์ไปงอนใครมาตอนป .6 อ่ะฮะ
ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจคือเพื่อนอะงอนผม ตอนนั้นแข่งกีฬาสีครับแล้วผม
กรหล่อมากเลย
เสมอแล้วไปถึงจุดโทษใช่ป่ะแล้วเพื่อนก็ยิงอะไรเงี้ยแล้วแบบเราชนะ
แต่
แล้วก็เลยกระโดดกอดกัน แต่ว่านิ้วผมมันไปจิ้มตาเพื่อนนึกออกปะไม่ได้ตั้งใจ แล้วเขาก็แบบเฮ้ยอะไรวะแบบเด็กๆทะเลาะกันอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นประมาณ 3-4 ปีอะจนขึ้นแบบ high school เขาไม่คุยกับผมก็เสียใจ
แล้วแล้วทุกวันนี้ได้ได้คุยกันหรือยัง
คุยแล้วแล้วก็ขายกีตาร์ให้เขาแล้วแบบสนิทก็กลับมาขายกีตาร์ให้เขา
โอ้
ขายกีตาร์ให้เขา
ต้องได้
ยังไงนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเอ่อ
อ่ะจบแล้วเหรอ
PROXIE มากๆนะครับ
เดี๋ยว
มากนะครับฝากผลงานกันหน่อยไหมครับทุกคนครับ
ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์โซโล่ครับของพวกเรา PROXIE ครับ น่าจะปล่อยกัน
ครบ
ครบแล้วครับครบแล้วครับ ตอนนี้หกซิงเกิลเต็ม
ขอบคุณชื่อเพลงชอบไหมเนี่ยเราบอกแจ็คทองครับผม
ครับผมอ่าชื่อเพลงชื่อว่าเริ่มก่อนนี้แฟนโฟร์ครับผม
ครับผมของคิมนะครับก็พร้อมจะไปครับ Take Off
เพลงเราชื่อว่า Someone Someday นะครับผม
โอ้ยจะเป็น
Someone เธอ
ต้องได้
เพลงของผมครับ คนในใจหมอรีวัน
ไม่ไม่เดี๋ยวให้
ฉันชอบเพลงคนในใจ
คนเดียวแล้วเป็นไง
ได้ได้ครับ
เธออยู่ไหน ฉันก็พร้อมจะไป ใจมันหวังจะได้เจอเธอมาถึงคนสุดท้ายแล้ว
มันดูเป็นคอนเทนต์ แบบเพลงสำหรับติ่งอะ
อืม
ณวันนี้ยังไม่ปล่อยเออเพลงนี้น่าจะปล่อยแล้ว ฝาก follow ไว้นะครับ ชื่อว่าอาจจะเป็น perhaps ครับผม
ฉันชอบมากเพลงโชกุน
ครับผมขอบคุณพี่ๆนะครับที่มาเป็นมิตรชวนกินนะครับชวนพวกเรามาแชร์ร้านอร่อย
จริงๆเราเป็นเพลงอองลีฉันชอบมากเพลงโชกุน
อ๋อไม่ใช่เออ
ๆได้
เพลงฮองลี
และที่สำคัญนะครับผมขอขอบคุณร้านอาหารญี่ปุ่นสุดพรีเมียมนะครับเมนูหลากหลายอร่อยทุกอย่าง
มันดึกแล้วอ่ะ
โตจะเป็นสองวัน
เลยกับยากินิกุมาสเตอร์โชกิอาด้วยครับ
โอ้โหงดงามมากวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป๊ปซี่เป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ให้พวกเรามาทานอาหารอร่อยๆกันนะครับ แล้วก็ขอฝากแคมเปญเป๊ปซี่มิตรชวนกินให้ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
โดยเฉพาะสายกินนะครับเนี่ยเวลาหิวเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเขารวมร้านอร่อยๆนะครับที่แนะนำโดยมิตรสายกินทั้งวงการเลยนะครับให้เราตามไปกินกัน
จับผูกจริงๆเป๊ปซี่เนี่ย
คืออะไรอะ
ได้เลยครับ
อืม
และเพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ สามารถเข้าไปที่ pepsi มิตรชวนกิน com หรือว่าสแกน
ชอบเวลาผู้เด็กผู้ชายมันอยู่ด้วยกันอะ มันดูดื้อดิ
QR code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
เด็กผู้ชายอยู่ด้วยกัน
เรามีกิจกรรมแจกแต้มฟรีอยู่ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับ
ชวนเมื่อไหร่ก็อร่อยกับเป๊ปซี่มิตรชวนกิน
คิดว่าปิดซีซั่นยัง
น่าจะยังหรอก
เนี่ยครับมีโฟร์ทมีเจมีไนน์มี PROXIE
อืม
เอารู้จักแค่นี้
อืม
วงการไม่เลยเคยครับแต่เป็นแบบใน feel festival อะไรอย่างเงี้ย
แต่ละคนมีเสน่ห์มากแต่ละตัว เอ้ย
แต่ละตัว
นุ่มไหมเฮ้ยแต่ละเอกลักษณ์ประจำตัวขอโทษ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 กำลังหิวอยู่กำลังหิวอยู่
อ่ะก็จบลงไปแล้วสำหรับมิชวนกิน with Gemini First จะบอกว่าวันนี้ก็น่ารักเธอคือนั่นแหละคือเราได้เห็นภาพนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งตอนไปกิน CQK อะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าแบบกลับมาครั้งนี้ก็ถือว่าแบบแต่ละคนคือหล่อขึ้นมากหก
อืม อ่า อ่า
PROXIE อ่ะ
อืม
คือวิกเตอร์คือเปลี่ยนสุดนะตอนนั้นนะมาตอนนี้คือแบบดีมาก
อืม
แล้วก็จะบอกว่าแบบ PROXIE คือเป็น T-pop ที่แบบเรารู้สึกว่ามาแรงมาก
ใช่
เอาจริงๆก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าแบบเหมือนช่วงนั้นมันมี T-pop เกิดขึ้นเยอะมากหมายถึงว่าวงใหม่ๆ
อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่า PROXIE คือวงบอยกรุ๊ปที่เรารู้สึกว่าแบบมาที่สุดณตอนนี้สำหรับเรานะเออเรารู้สึกว่าแบบปังมากๆอะไรเงี้ยใช่
อืม ปังอืมอืม อืม นั่นแหละเขาเอา CQK เขาเอาแล้วยังเขาเลิกใช้รูปกันแล้วยังยังเหรอ
ยังน่าจะแบบว่าเป็น asset ประมาณสิบปี
เลยเหรอ
ฉายอยู่หน้าร้านได้เลย คือฉายฉ่ำจริงเป็น feel แบบว่าเซ็น
คือใช้ ใช้แบบยาว
asset แล้วว่าแบบขออนุญาตใช้สิบปี GMM ก็เลยเผลอ
ๆเราเป็นแค่สาขานั้นปะ
GMM ก็เลยเผลอใช่เฉพาะสาขานี้ใช่
สาขาที่ไปใช่ปะ
เออ
โคตรจะเลิศ
จริง นั่นแหละก็สนุกดีทุกคนก็คือโฟร์เจมีไนน์ก็คือน่ารักเหมือนเดิมเลย
นอน อังลี
ใช่ ก็ต้องรอติดตามว่าจะมี EP ต่อไปหรือเปล่า ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย
โตไปจะเป็นสมบัติเป็นสมได้